สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องนาราอาร์ตทาง YouTube หรือว่าผู้ที่สนใจในงานศิลปะการวาดภาพสีน้ำมันครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ เป็นตัวแห้งไวครับคือลิควินนะครับที่ใช้ เร่งสีน้ำมันในการที่จะเซตตัวลงไวหรือว่าแห้งไวครับ เขาเรียกว่าลิควินนะครับแล้วก็ จะใช้ร่วมกับน้ำมันลินสีดนะครับ เนี่ยครับ ใช้ร่วมกับน้ำมันลินสีด ในการเขียนสีน้ำมันนะครับเพื่อว่า ให้คุณสมบัติของสีน้ำมันนะสามารถที่จะเขียนแล้วแห้งไวแล้วก็ลื่นนะครับอารมณ์อย่างกับสีอะคริลิกครับถ้าเราใช้ตัวนี้ครับที่เป็นลิควินเนี่ยผสมเข้าไปแล้วก็การเขียนก็จะลื่นขึ้นแล้วก็แห้งไวอารมณ์เดียวกับเขียนสีอะคริลิกเลยครับคนที่ชอบเขียนสีสีอะคริลิก แล้วก็มาจับสีน้ำมันเขียนอยากให้อารมณ์สีที่ว่ามีความแห้งไวครับก็ใช้ตัวนี้เลยครับเป็นตัวลิควินเนี่ยครับที่ช่วยแห้งไวนะครับไปชมกันเลยครับว่าวิธีการที่จะ เขียนหรือว่าลงทำยังไงครับถึงจะสีน้ำมันถึงจะออกมาในอารมณ์ที่ว่าแห้งไวแล้วก็ทันใจนะครับไปชมกันเลยครับ
ก็เขาเขียนไว้ด้านหน้าก็คือความเร็วในการแห้งปรับปรุงความเงางามหมายถึงว่า เวลาผสมลงไปแล้วสีก็จะเงางามขึ้นนะครับก็คือเขียนลื่นขึ้นนะครับ อันดับแรกก็คือเปิดฝาครับก็คือดันเข้าไปก่อนแล้วก็หมุนนะครับแล้วก็หมุนออกเนี่ยครับ ก็จะได้ที่เป็นเจลนะครับดูลักษณะเป็นเจลนะครับเวลาจะใช้ก็เคาะๆครับให้มันออกมาใกล้ๆปากขวดนะครับแล้วก็ใช้เกลียงเกลียงที่มีความแหลมยาวครับถึงจะ ดึงเข้าถึงถึงจะล้วงเข้าไปได้ครับเนี่ยครับ ก็มันมีมีอยู่สามวิธีที่จะผสมนะครับผสมเวลาเขียนเนี่ยก็คือควักออกมาวางไว้เป็นกองเลยนะครับ แบบที่สองก็คือนะครับเทน้ำมันลินสีดลงไปนะครับน้ำมันลินสีดที่ผมใช้ก็คือยี่ห้อ เอส ที เนี่ยครับไม่แพงมากแล้วก็ใช้ดีนะครับแห้งแห้งค่อนข้างจะไวกว่า ไวกว่าน้ำมันวินเซอร์นิดนึงอะครับเนี่ยครับ ก็จะใช้เนี่ยครับลิควินนะครับก็ไปผสมนะครับไปผสมกับน้ำมันลินสีดอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ผสมแล้วก็ ก็ผสมไปไม่ต้องเยอะครับก็ตีตีให้มันเข้าครับกับน้ำมันลินสีด ไว้สำหรับ ผสมในการเขียนสีน้ำมันนะครับ ก็คือวิธีที่สองนะครับ ที่จะเป็นการ ใช้น้ำมันลิควินนะครับ เนี่ยครับ ก็ เวลาปิดฝาเนี่ยครับก็ หมุนเข้าไปเลยครับเนี่ยครับ นะครับ อันดับที่สามก็คือขั้นตอนที่สามที่จะใช้ในการผสมก็คือ ผสมสีขาวนะครับ สีขาวที่ใช้ก็คือไทเทเนียมไว้ผมมาสาธิตสีขาวสีดำนะครับ ในวิธีการลงเพราะว่ามัน มันค่อนข้างจะ ง่ายนะครับถ้าเอาหลายสีมาแสดงให้ดูมันก็จะ ซับซ้อนก็จะเอาสีขาวกับสีดำนะครับดำก็เป็นดำ Ivory Black นะครับของเลอฟังเนี่ยครับที่เอามา ให้ดูกันนะครับเนี่ยครับ การผสมลิควินเนี่ยครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะเอาไปผสมกับทุกสีนะครับ ก็ผสมแค่สีขาวอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเวลาเราผสมสีเนี่ยเราต้องผสมส่วนมากก็จะ ผสมกับสีขาวสีทุกสีก็ใช้สีขาวผสมทุกสีครับเพราะฉะนั้นการใช้ลิควินเนี่ย ก็คือเอาไปผสมกับสีขาวอย่างเดียวครับเนี่ยครับ เนี่ยก็จะทำให้สี เวลาเขียนลื่นขึ้นแล้วก็แห้งไวนะครับ เนี่ยครับ ตีกับสีขาวนะครับ เวลาตีก็ ตีให้มันเข้ากันนะครับเข้ากันอย่าให้เห็นเนื้อของลิควินนะครับ ก็ให้มันมันเข้ากันได้ดีครับเวลาเขียนมันจะได้แบบ สม่ำเสมอนะครับ นะครับ ก็ผมก็จะสาธิตวิธีการเขียนน้ำหนักแสงเงานะครับที่เป็น ลูกที่เป็นปริมาตรของความกลมเนี่ยครับให้ดูว่าเวลาลงมันง่ายง่ายยังไงเวลาเราผสมลิควินเข้าไปเนี่ยครับเนี่ยครับก็แตะลิควินนะครับผสมสีขาวสีดำนะครับ ผสมเข้าไปนะครับ แล้วก็ ก็จุ่มน้ำมันลินสีดช่วยด้วยก็ได้ครับแต่เวลาเขียนจริงๆเนี่ย ก็อาจจะ ใช้แค่สีขาวกับสีดำเพราะว่าสีขาวมันผสมลิควิน อยู่แล้วครับก็ก็เขียนไปได้เลยแต่นี่ผมสาธิตให้เห็นว่า เวลาเขียนเนี่ย สามวิธีสามอย่างเนี่ยสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ครับ ก็คือ อใช้ร่วมกับน้ำมันลินสีด หรือว่าจะใช้ ร่วมกับ หรือว่าจะใช้แค่สีขาวสีดำอย่างเดียวที่ผสมที่สีขาวผสมลิควินไว้ก็ได้ครับเนี่ยครับ ก็จะลงน้ำหนักเข้มไปก่อนนะครับ คุณสมบัติของ ลิควินนี้ก็คือ ทำให้สีช่วยในการแห้งไวนะครับแล้วก็ทำให้สีเงางาม อีกประการหนึ่งก็คือลด ลดความเป็นสีเหลืองนะครับสังเกตว่าเวลาเราเขียนภาพนะครับเขียนภาพอตอนแรกก็ไม่เหลืองนะครับที่เราเขียนส่วนมากพื้นที่เป็นสีขาวครับ ถ้าเราไม่ผสมตัวเนี้ยนานๆไปอ่ะสี สีขาวก็จะกลายออกเป็นสีเหลืองนะครับ ตรงตรง งานของเราที่เขียนลงไปครับแต่ถ้าใช้ตัวนี้ผสมเข้าไปด้วยอ่า ก็คือลดการเป็นสีเหลืองในภายหลังนะครับก็คือขาวยังไงก็ขาวอยู่อย่างนั้นนะครับหมายถึงว่า สีที่เราลงไปกับพื้นผ้าใบครับนะครับก็จะช่วยได้ ครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้สีขาวนะครับผสมกับลิควินเยอะๆนี่ก็แสดงให้เห็นว่า ว่ามัน ถ้าผสมเข้าไปมันก็จะคล้ายๆกับอารมณ์ของสีอะคริลิกนะครับที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับที่บอกว่ามันอารมณ์เดียวกับสีอะคริลิกมันก็คือเขียนแล้วลื่นขึ้นนะครับเขียนลื่นลงง่ายนะครับลงง่ายแล้วก็สามารถที่จะ หมาดสามารถที่จะทับได้ เรื่อยๆนะครับทับได้เรื่อยๆนะครับ ก็หมายถึงว่าเขียนได้ต่อเนื่องเลยถ้าเราใช้ลิควินผสมนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราใช้น้ำมันลินสีดอย่างเดียวเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเขียนต่อเนื่องได้ก็คือรอจังหวะ อันนี้ก็ต้องมีการรอจังหวะเหมือนกันนะครับลิควินเนี่ย ก็อาจจะรอจังหวะให้มาสักห้านาทีสิบนาทีนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า เป็นน้ำมันลินสีดอย่างเดียวนะครับเวลาเราลองพื้นไว้ เราอาจจะรอถึงหนึ่งวันสองวันสามวันก็ได้แล้วแต่สภาพอากาศนะครับแต่นี่มันเหมือนว่าเร่งนะครับ เร่งความเร็วของการเซตตัวหรือว่าการหมาดของสีครับเร่งเพราะว่าเพื่อว่าเราจะได้ทำงานได้ไวขึ้นนะครับ ก็คือ ลดขั้นตอนนะครับลดขั้นตอนในการรอคอยความที่ว่าสีแห้งสีหมาดนะครับ ก็คือสามารถที่จะทับได้ภายในภายในอ่า เอาเต็มที่ถ้าแห้งเลยตัวนี้นะครับก็ประมาณสักถ้าเราผสมเยอะๆนะครับ หมายถึงว่าผสม ส่วนผสมของเจลของลิควินเข้าไปเยอะๆเนี่ย ประมาณสักสองสองชั่วโมงเนี่ยก็สีก็แห้งแล้วครับสามารถที่จะทับได้เลยนะครับ แต่นี่การลงได้ต่อเนื่องก็หมายถึงว่า เวลาผมลงเนี่ย สามารถที่จะลงน้ำหนักแสงเงาได้ต่อเนื่องเลยครับเนี่ย ก็หลังจากที่ผมลงสีขาวไปก็สามารถที่จะ ใช้พู่กัน ที่เหมือนพัดเนี่ยครับมาเกลี่ยได้เลยนะครับ ก็หมายถึงว่าเขียนได้ทันใจ มีผู้ชมนะครับถามมาก็เยอะนะครับแต่ทำยังไงให้สีน้ำมันมันแห้งไวนะครับเพราะว่าเขาเคยเขียนแต่สีอะคริลิก เคยลงแต่สีอะคริลิกแต่ว่าไม่เข้าใจว่าสีน้ำมันมันต้องทำยังไงถึงจะแห้งไวก็ตัวนี้แหละครับก็ตัวลิควินเนี่ยครับ ที่ในคลิปต่างๆที่ผมเขียนมาหลายๆคลิป ผมก็ใช้ตัวนี้แหละครับแต่ผมไม่มีโอกาสได้ได้มานำเสนอนะครับ ก็มี มีพอพอจะมีเวลาก็เลยมาทำคลิปให้ดูว่า เวลาลงสี สีที่จะแห้งไวต้องใช้ตัวไหนนะครับก็เป็นลิควินเนี่ยครับที่มานำเสนอให้ดูครับเนี่ยครับ เวลา ทำงานเสร็จควรวางให้พ้นมือเด็กนะครับพวกนี้อันตรายมากนะครับก็อาจจะเกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้ได้เพราะว่าตัวนี้มันมันเป็นตัวที่กลิ่นมันไม่ไม่แรงมากครับ เวลาอยู่ใกล้มือเด็กก็เด็กก็อาจจะเอาเข้าปากได้นะครับมันก็เป็นอันตรายนะครับ ก็ที่เขาทำฝามาให้ให้กดกดก่อนเปิดก็เพราะกันนี่แหละกับก็อาจจะกันเด็กนี่แหละเด็กที่จะไปเปิดเนี่ยครับมันก็ทำให้การเปิดยากขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็มีอันตรายอยู่เพราะฉะนั้นควรวางให้พ้นจากมือเด็กนะครับเด็กอาจจะ เวลาเราเผลอเปิดเปิดอยู่เด็กลูกมาอยู่ข้างหลังแล้วก็เปิดชิมเข้าไปก็อาจจะติดใจนะครับในความอร่อยของมันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นควรวางให้ พ้นจากมือเด็กนะครับ ก็เป็นอันตรายพอสมควรนะครับมันก็จะมี มีอ่าเป็นเป็นมีเดียมครับก็คือตัวนี้ก็คือมีเดียมนะครับมีเดียมที่ทำให้อ่าสีสีแห้งไวเนี่ยครับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะลงแค่คร่าวๆให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถที่จะปั้นน้ำหนักได้ขึ้นทันตาเห็นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นลำพังน้ำมันลินซีดอย่างเดียวมันก็จะจะยากกว่านะครับแล้วต้องรอจังหวะนะครับแต่ใช้ลิควิดแล้วมันสามารถที่จะปั้นน้ำหนักขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็จะมี เงาตกทอดของวัตถุนะครับผมก็เขียนคร่าวๆนะครับในเงาตกทอดยังยังผิดอยู่นะครับ เพราะว่ามันต้องมันต้องสูงขึ้นมาอีกแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีก นะครับ เนี่ยครับ เมื่อก่อนผมก็เคยเข้าใจผิดนะครับว่าคิดว่าตัวนี้มันใช้เคลือบรูปภาพอะครับ ผมก็เอามาเคลือบนะครับพอเคลือบไปนะครับพอทิ้งไว้สักระยะนะครับ มันก็ก็แห้งนั่นแหละสีมันไอตัวนี้มันก็แห้งนั่นแหละที่เป็นลิควิดเนี่ยแต่พอแห้งเสร็จแล้วครับ ฝุ่นก็มาเกาะเต็มเลยเพราะว่ามันมีความหนึบหนับถ้าเอาเรามาเคลือบหลังจากที่ งานที่เราวาดเสร็จเรามาเคลือบเหมือน เหมือนวานิชนะครับมันไม่ได้ครับมัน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 ไม่ใช่ตัวเคลือบครับ อ่าที่ตัวเคลือบก็คือวานิชแต่ตัวนี้มันเป็นลิควิดนะครับใช้ผสมสีน้ำมันแห้งไวนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะนำมาเคลือบรูปภาพนะครับมันมันเคลือบไม่ได้ครับเนี่ยครับ สังเกตว่าเวลาลงนี่ก็จะลื่นลักษณะคล้ายกับ อ่าคล้ายกับ สีอะคริลิกเลยครับ ครับส่วนผ้าใบที่ใช้นี้มันก็เป็น ผ้าใบแคนวาสที่ มีความบางและก็ค่อนข้างลื่นนะครับ มันก็มันก็จะลง ลงมันก็จะทำให้แห้งช้ากว่ากว่าผ้าใบที่มี ความหนานิดนึงนะครับเพราะว่าผ้าใบตัวนี้ค่อนข้างจะลื่นนะครับ ก็มาสาธิตให้ดู เนี่ยครับ เวลาที่มันเลยขอบอะไรตัวนี้เช็ดง่ายนะครับลิควิดเนี่ย เวลาเราลง เราจะทำน้ำหนักแบบ ลงไปแล้วเราก็เช็ดเป็นแสงขึ้นมาก็ได้ตัวนี้สามารถที่จะเช็ดได้ดีนะครับ เวลามันเลอะขอบเลอะอะไรสามารถที่จะเช็ดง่ายกว่ากว่าสีปกติครับเวลาผสมลิควินเข้าไปเนี่ย เนี่ยครับก็ค่อยๆตะล่อมไล่น้ำหนักขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้โชว์การ เขียนรูปให้สวยให้ดูแต่ว่ามาแสดงให้เห็นว่าวิธีการใช้ลิควิน ใช้ยังไงนะครับ มันก็มีประโยชน์มากครับสำหรับการที่จะเขียนรูปต่างๆนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ เขียนที่เป็น ลิควินเนี่ยสามารถที่จะเขียนรูปภาพที่เป็นทีแปลงหนาๆได้นะครับ ก็คือเพิ่มเนื้อสีด้วยครับสังเกตว่าเวลาผมตีผสมเข้าไปกับสีขาวเนี่ย มันจะทำให้สีมันมีความฟูขึ้นนะครับหมายถึงว่าเพิ่มเนื้อสีขึ้น เวลาเราจะเขียนเกี่ยวกับงานที่เป็นงาน painting นะครับงานที่ ที่มีความหนาของสีครับเหมาะเหมาะมากสำหรับงานที่ เขียนแล้วเป็นทีแปลงแล้วมีเนื้อสีเยอะๆมีความหนาเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นงานของ แวนก๊อกแวนโกะนี่แหละครับแวนโกะของเราเนี่ย หรือว่างานของ โกแกง โกแกงหรือว่าโมเน่งานอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ Impressionist สีหนาๆเนี่ย ตัวนี้เหมาะเหมาะมากสำหรับงานประเภทนี้ครับเพราะว่ามันเพิ่มเนื้อสีแล้วก็มันแห้งไวนะครับ เวลาเราลงเป็นทีแปลงสีหนาๆลงไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องรอเป็น บางทีสีหนาๆอาจจะรอเป็นเป็นเดือนเดือนเลยนะครับที่จะสีที่ก็ จะแห้งลงนะครับที่หนาขึ้นมา หนึ่งมิลอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งมิลสองมิลอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้สามารถที่จะทำให้สีนะครับผสมเข้าไปแล้ว สามารถที่จะแห้งภายใน สามสี่ ชั่วโมงนะครับหนาประมาณสองมิลเนี่ยก็ประมาณสักสามชั่วโมงก็แห้งหมดแล้วครับสามารถที่จะทับสีต่อเนื่องได้เลยนะครับ ครับก็สามารถที่จะปั้นน้ำหนักได้เรื่อยๆนะครับเพิ่มแสงเพิ่มอะไรขึ้นมาได้เรื่อยๆเนี่ยครับสังเกตว่าเนื้อสีมันจะมีมันจะมีความลื่นนะครับ ลื่นแต่ว่ามันมันสามารถที่จะ คุมน้ำหนักได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าลื่นแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแต่ว่าลื่นในการเขียนแต่ว่าน้ำหนัก มันยังอยู่เพราะว่าตัวนี้มันทำให้ สีมันมีความความหนืดหนืดแต่ว่ามันก็ลื่นอยู่ในตัวของมันนะครับ หมายถึงว่ามัน มันทำให้สีมันยึดเกาะกันได้ดีนะครับเวลาเราเกลี่ยไปเนี่ย น้ำหนักแสงเงามันก็ยังอยู่ครับ ก็หมายถึงว่ามันไม่ไม่ไม่หลุดนะครับไม่หลุดหมายถึงว่าเอาคุมอยู่ง่ายนะครับ เหมาะสำหรับที่จะเขียน รูปภาพที่ต้องการความไวในการเขียนนะครับหรือว่างานเร่งๆงานรีบส่งลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาจะเอาพรุ่งนี้แล้วหมายถึงว่าเขาจะเอาพรุ่งนี้แล้วน้ำมันลินซีดอย่างเดียวไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้แต่ลิควินเนี่ยสามารถที่จะ พรุ่งนี้หมายถึงว่าเขียนเสร็จวันนี้พรุ่งนี้สามารถที่จะส่งงานลูกค้าได้เลยนะครับถ้าเราใช้ตัวนี้ผสมเข้าไปในการเขียนนะครับนะครับ นี่ครับ ก็สังเกตว่าเนื้อสีขาวก็จะฟูขึ้นมาที่ผสมเนี่ยครับฟูขึ้นมาแล้วก็ เวลาเขียน ก็จะมีความลื่นนะครับเงา ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ น่าใช้นะครับสำหรับสื่อผสมการเขียนสีน้ำมันนะครับ บางทีเทคนิค บางเทคนิคเนี่ย มันก็สำคัญนะครับสำหรับการที่จะใช้กับอาชีพนะครับอาชีพของเราที่จะทำงานให้มันสะดวก มันง่ายมันไวขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้เขาก็ใช้กันมาตั้ง นานแล้วนะครับตั้งนานแล้วนะครับส่วนมากคนเขียนภาพใหม่ๆก็จะไม่ค่อยรู้ว่าต้องใช้สื่อผสมอะไรตัวอะไรมั่งนะครับ อย่างผมเมื่อก่อนเขียนงานใหม่ๆก็ไม่รู้ไม่รู้หรอกครับว่าต้องใช้อะไรมั่ง แต่พอทำทำไปเรื่อยๆก็รู้ว่าเทคนิคหลายๆเทคนิคมันสามารถที่จะช่วยเราได้เยอะนะครับสำหรับการทำงานนะครับเนี่ยครับ ก็ผสมสีดำเพิ่มเงาเข้าไปนะครับเข้าง่ายจะเพิ่มหรือว่าจะเพิ่มเงาหรือว่าจะเพิ่มแสงตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับ สังเกตว่าเวลาเขียนไปเนี่ย ความคมความอะไรมันก็จะเอาอยู่ง่ายนะครับก็คือสีมันไม่แตกตัวกันนะครับมันยึดยึดเกาะกันดีนะครับ หมายถึงว่าโมเลกุลของสีเนี่ยมันก็จะยึดเกาะกันดีเวลาเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนไปก็จะสามารถควบคุมนะครับควบคุมสีไม่ให้มัน ไม่ให้มันออกนอกนอกกรอบที่เราจะเขียนนะครับ ก็มันช่วยยึดเกาะตัวสีได้ดีนะครับเนี่ยครับ ก็ไม่ใช่มามาโฆษณาให้เขานะแต่ว่ามันมันก็ อารมณ์นี้จริงๆเวลาเราใช้ครับนะครับนะครับ เราก็ใช้พู่กันพัดมาเกลี่ยอีกทีหนึ่งนะครับเกลี่ยเพื่อว่าให้ได้น้ำหนักที่ เวลาจะเกลี่ยจะอะไรมันก็ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยครับเกลี่ยให้มันซอฟต์เข้าหากันนะครับ การเขียนภาพเนี่ยส่วนไหนที่จะให้คมก็คมนะครับส่วนไหนที่จะให้ soft ก็ soft นะครับมันก็เป็นจังหวะของมัน จุดเริ่มต้นของการทำงานศิลปะการวาดภาพสีน้ำมันเนี่ย มันก็เรื่องแสงเงานี่แหละครับไม่ว่าจะเขียน portrait ภาพเหมือนภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ ก็อยู่ก็อยู่ที่หลักความถูกต้องของแสงเงาเนี่ยครับเนี่ยครับความเข้มของเงา สี่จังหวะนะครับเข้มสุดรองเข้มสว่างแล้วก็สว่างสุดนะครับที่ลงจริงๆน้ำหนัก น้ำหนักของการเขียนรูปนี่มันมีอยู่เก้าน้ำหนักนะครับแต่ว่ามันจะซับซ้อนเกินไปนะครับ เวลาอธิบายเนี่ยมันก็จะซับซ้อนเกินไปคนที่ทำงานใหม่ๆ ผมเลยรวบรัด เงาต่างๆให้เหลืออยู่แสงเงาต่างๆให้เหลืออยู่สี่น้ำหนักมันจะง่ายแก่การเข้าใจนะครับเนี่ยครับ ก็สาธิตให้ดูเสร็จสมบูรณ์ก็อันนี้ก็ห้าร้อยสิบบาทนะครับ เป็นขวดใหญ่ก็ใช้ได้นานเลยทีเดียวนะครับ ใช้ได้นานใช้ได้คุ้มนะครับ ก็ลองมาซื้อมาใช้ดูนะครับเผื่อว่าจะดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ๆ ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ